หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้ย สิเอาเบิดโลอีหลีน่ะ
ห้าติ้วเบาๆ
ก็เกินไป คันกินบ่เบิดเฮ็ดจั่งใดล่ะวะ
สิค่าหยัง
เอ้ย ห้าติ้วบ่นี่
ห้าติ้ว นี่กินกับ
น้ำยากะทิไก่ข้นๆเลย ห้าติ้วอีหลีล่ะติเอาลงใกล้ๆมันสิเหี่ย ปัดโธ่ น้ำยาไก่ฉีก
มันเป็นตะเผ็ดว่ะ
บ่เผ็ดปานใดเพราะว่าห่าอั่นเด็กน้อยกินนำ
ทีนมันไปใส่
เออรวมๆกันอยู่นั่นล่ะ
อืม
อื้อ
โอ้พี่เด็ โอ้น้ำลายแตก
กินบักพริกกับเอา เอาล่ะติ
เนี่ย ตัดก่อนคันมันย่างโพด
ตัวอันจั่งได้ซุป
ตูดจึงได้ฮ้อนปะนี่
<laughs> บักพริกกี บักพริกกีทาน โอ้ย ผ่านบ่บักพริก
โอ้
โอ้ มันก็แซ่บว่า
เอาจักจานอยู่บ่ยาย
ฮะ
กินอยู่บ่
บ่
บ่เผ็ดเดะเฮ็ดแบบบ่เผ็ด
แม่อิ่มอ่ะ มันก็ตำตัว
หลายแก้ว
อืมนี่ไป ไม่แซ่บครับเอา
โอ้ยข้อยละกลืนน้ำลายนำแล้วล่ะ <laughs> เอาพริกข้างพร้อมเนี่ย
อืม
เผ็ดเผ็ดเด้อพริก
อืม
พริก น้อยอ่อนๆก็เผ็ด พริกติดปาก
น้องมึงไง ใจของเขา ไปเด้อไปเด้อ ไปหน้ามาเตรียมไปเด้อ
ไป บ่กินโลด พริกเหี่ยวออกแล้วพุ่น
อืม
กินให้เห็นเลย กินแท้บ่นะ เผ็ดอีหลีเด้ปลูกจั่งใดเผ็ดกะดอกกะเดี้ย
หมดหน่วยเลยจี
หือ
อืมโอ้ลูกหลายเว้ย
คักบ่
อืม
คักบ่
บ่เผ็ดมาเลยอ่ะ
<laughs> บางแหน่ ข้าวปุ้นโลหนึ่งยังซ้ำนี่ เอ้ยแต่เอ้ย เศร้าดอก ย้านบ่ได้กิน สุดยอดอีหลีนะยายเนาะ
คำสุดท้าย
คัก